เขาก็ปกติเขาก็จะเรียกกันมะขามเกษตร แต่เราก็เรียกมะขามยักษ์คือฝักมันใหญ่
ครับ ไปลุงลุงแย้มไปเอาพันธุ์ที่ไหนมาครับ
ก็คนเข้ามาให้ผมต้นนี้ แล้วผมก็ขยายพันธุ์จากต้นนี้ออกไป
อืมครับ
ทีนี้นี่พูดถึงเราว่าทำแช่อิ่มนะทีนี้ถ้าเราเอาไว้เป็นมะขามเปรี้ยว มะขามพันธุ์นี้มันจะไม่ขืด แล้วก็รสของมันจะเปรี้ยวจัด แต่ผมมีอยู่สองสามพันแต่ว่าผมรักพันธุ์นี้มากกว่า
งาพันธุ์นี้มากกว่า
ครับเปลือกมันบางแกะง่าย ใหญ่กันนี้ก็มีแต่ว่าเปลือกมันหนาแกะยาก
อะ อายุอายุเขาประมาณกี่ปีครับต้นนี้ลุงแย้ม
ตัวนี้ก็ประมาณสักเจ็ดปีนะหกปีประมาณ
หกปีเจ็ดปีอ่ะแล้วปีนี้มูลค่าจะได้เท่าไหร่ฮะต้นนี้
ถ้าเราแกะเองก็ประมาณสัก หมื่นห้านี่ที่มันจะเป็นคล้ายๆกับมอดป่าเนี่ยฮะมันจะชายตามต้นแล้วมันจะมีน้ำไหลออกมา เออแล้วก็หาวิธี ที่เอายาฆ่าแมลงฉีดลงไปแล้วก็เอาดินอุดมันก็ไม่ตาย เราก็เลยได้รู้จากพวกพวกเข้ามาเขาเอาฟูรดานเอาจอบไปฟัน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 แล้วเอาฟูรดานโรยแล้วก็รดน้ำ ทีนี้มันโดดขึ้นไป ไอ้แมลงอยู่ในนั้นมันก็ตายหาย ก็ฉีด
ครั้งแรกฉีดตอนไหนนะถ้าเป็นมะขามอย่างเงี้ยครับ
ครั้งแรกก็ฉีดใกล้ๆจะออกดอกอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ฉีดก็ห่างๆหน่อยไม่ต้องมาก
เออเออกว่าจะมาฝักได้ขนาดนี้ลุงลุงแย้มฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดไปสัก สองสามเที่ยวเลยห่างๆแล้วก็ความเข้มข้นก็
อัตราส่วน
อัตราส่วนก็พันลิตรต่อประมาณห้าร้อยห้าร้อยซีซีใช้หลายอย่างเช่น กับมะม่วงว่ากำลังออกลูกเนี่ยพอดีฝนตกธรรมดาเม็ดน้ำจะจับตามลูกเสร็จเสร็จแล้วก็จะดำๆแต่ถ้าเอาโสมแดงไปฉีดนี่ดำๆจะไม่มีแล้วผิวนี่จะละเอียด
อืม อ๋อครับ อืม
แล้วลูกก็จะใหญ่สมบูรณ์ดีเท่าที่ที่ที่เห็นนะถ้าเราฉีดนะ
ครับ
จะทำให้สีนี่สวยขึ้น สีนี่จะแดงเข้มชมพู แก้วมังกรเนี่ยรสชาติหรืออะไรเนี่ยเราจะดูจากสีของลูกแก้วมังกรได้เลยว่าถ้ามันชมพูเข้ม แล้วรสชาติจะดีคือเข้มข้นแล้วก็หวาน
ครับ
แต่ถ้าลูกเหลืองเหลืองซีดซีดมันจะเปรี้ยวกินไม่อร่อย
<laughs>
แล้วข้าวที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าเราผมทำอยู่นางรอง
ครับ
ทีนี้ก็
อ๋อนาข้าวด้วย
ครับนาข้าวด้วยข้าว ผิดกันมากครับระหว่าง คันเดียวกันแล้วเราฉีดเขาไม่ได้ฉีดให้ปุ๋ยเท่าๆกันนี่ ข้าวของเราดีกว่าเขามาก
ครับ
แล้วก็
อืม
เวลาที่นี้เราทำนี่ คือเราไม่ได้ดูต้นข้าวที่มันงามหรืออะไรเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้เรามุ่งไปที่ผลที่ได้ออกมาจากรวงออกมาเนี่ยผลที่เขาไม่ได้ฉีดนี่พอรวงเขาจะรีบ
ครับ
รีบเยอะ แต่ของเรานี่รีบเกือบจะไม่มีเลย
อือหือ
แล้วรวงนี่เป็นพวงเลยประมาณ ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรต่อต่อต่ออันนะเพราะความแตกต่างมันผิดกันมาก
<laughs> อะไรแล้ว ครับอืม
แล้วทีนี้บางคนเขาก็ว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งที่เขาฉีดโสมแดงไปสามสี่เที่ยวแล้วปุ๋ยเขาไม่ค่อยได้ใส่ ทีนี้เจ้าของก็มีตังค์ เขาไปหุงแล้วข้าวมันกินอร่อยเขาเลยไม่ขายใครเก็บไปกิน
โอ้ไม่ขาย <laughs> อ๋อรสรสรสชาติดีอีกใช่ไหม
นี่นี่เขาว่าอย่างนั้นนะ ครับครับ ก็ผมใช้มาประมาณห้าหกปี ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
อ่ะและ และแล้วลุงแย้มอยากจะฝากถึงคนที่ยังไม่เคยใช้โสมแดงว่ายังไงบ้างในฐานะที่ใช้มาหลายปีมากเลยเนี่ย
ก็ก็ไปลองดูสิฮะแล้วลองเปรียบเทียบกับของอย่างอื่นดูว่าการไอ้ผลที่มันจะให้ความแข็งแรงของต้นแล้วผลที่จะให้มา ข้าวเม็ดมันใหญ่บางทีว่าข้าวหอมมะลินี่ไม่จะไม่ค่อยใหญ่แต่เมื่อเอาโสมแดงไปฉีดนี่บางทีเฒ่าแก่เขาบอกว่า ไม่ใช่ข้าว
มันไม่ใช่หอมมะลิ
ไม่ใช่หอมมะลิเม็ดมันใหญ่กว่าน้ำหนักมันดีกว่า
<laughs> อืม
นี่นี่คือความแตกต่างกันอะไรต่ออะไร